อาหุสหัสัมาปิเนมิทัสอาวุทานตานครีเมคารังกุติตะโคระสเสณมารันทานาธิธรรมวิตินาชิตาวาโมนินตัวตันเตจัสสภาวตุเตสยมางคลานิมาราติเรกมาปิโยชิตัสสปาราติงโ orang panlawwakga makamata akan pan Sultan tauwitinaji wamunnin tantesa bahwa tutte saya mengkelani nala ciring kaca orang hatimat tebu tanpatawa Kijakga masi wasutarunanta สำผูเสกวิทินาจิตวามุนิน陀ตันเตชะสาวปวัตุเตชยมังภรานิโอขีตขากรรมติหาทสุธารุนันตังทวันติโยชนะประธานกุลิมาละวันตังอิทียมิสังกตมโนจิตวามุนิน陀ตันเตชะสา ภาวตุเตชะยมังคลานิการตวานาคาตมุตตระมิวะคับพิญญาจินจายาทวตวจันนานชนนกายมาเชสันเตนสมวิธินาชิตวามุนินทวตันเตชะสาภพาวตุเตชะยมังคลานิศาสจางวิหายมติสั จักวาทะเกตุงวาตาปิโรติตามนังอติอันตะปัวตังปัญญาปฏิปจาริตัวชิตวามุนินตัวตันเตชะสาภวตุเตชยมังกลลานินันตัวปนันตะปุจจังวิปุถังมหิติมปุตเตนะเตระปุจเกนะธรรมะปยา ตัวอีตัวปฏิสวิธินาชิตตวามุนินตัวตันเตจะสาปพวตุเตจะยมังคลานิตัวคาติติปุชเคณสุธาทหาธรรมพระมังวิสุทธิชุติเมตรที่ปกาพิธานังยานางกติณนาวิตินาชิตตวามุนินตัวตันเต ชะสาปวัตุเตชยมังคลานิเอตาปิปุตทัชยมังคะลานิตัคตาโยวาจโนตินาทิเนสระเตมาตาเตหิตวานเนกวิวิธานิจุปาตวานิโมขังสุขังอธิขมาญนารัวสะปัญยุ มหาการุณิโกนาโทหิตายสัพปปานินำงโพเรตวาปารมีสัพพาปตัวสัมพัวทิม่วนตมะเทตนะศาสจวะเจนะหัวตุเตจยามังคลานจายันตัวหัวทยามุเรสะกยานานานทิวัตโนเอ เววันตะวันวิเชโยหหิเชญาสุเชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปตะวิโพคะเลอภิเสเกสะปะปูตานังอาคาปะตัวปะมัวตติสุนัคขาตังสุมันกาลันสุปาภาตังสุหติตังสุขโนสุโมหตัว च सुयेतां ब्रह्मचारिषु पथाखिनां कायकं वाचा कामं वा पथाखिनां पथाखिनां मनोकामं पथाखिना पथाखिनानि ते पथाखिने